มา ดอกแรกแหกหมาน
แล้วมันต่อมาเป็นแถวเลยนะป๊าป๊า
เออมันเป็นปลารู้
รู้ไหม
ไม่รู้เห็นแต่สันหลัง โอ้ เป็นปลานิล นึกว่าไอ้หลังไอ้ปลาไอ้สวาย มันไอ้ มันกินอะไรอยู่บนตอ อ๋อ เรือกันโคลง
เอ้ยแม่มา
ติดเกาะนิดเดียวครับเกาะต้นสาวมา ก็ตกไงก็ไม่หลุดขอบคุณครับ ฝนมาแล้วฮะ สวัสดีครับต้อม ฟิชออนนะครับวันนี้พามายิงปลานะครับวันนี้มาบุกหมายปลาผุดนะฮะ อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้ครับฝนตกครับ ยิงได้สองช็อตสามช็อต ฝนตกฮะยังไม่ได้ตัวเลยฮะเดี๋ยวไปติดตาม อ่าดูผลงานนะครับ ว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะฮะวันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะเนี่ย ยังตกอยู่เลยฮะ <laughs>
อืม ตัง
ยิงได้สองทีอ่ะ
ตอนนั้น
จะเป็นสวายสวายไซส์ไม่ใหญ่ฮะสองสามโลขึ้นเร็วลงเร็วฮะ
เลย เลย
อ่ะเดี๋ยวรอฝนหยุดแล้วค่อยไปยิงต่อครับโอเคครับมาปลาหลังฝน มา เขียวมิ้นทำงานไหมวันนี้
น่าเดือดเลยทีเนี้ย
ผมไม่ยิงตัวไกล
น้ำที่ลงนี่น้ำใบไม้ใช่ไหม
โอ้โห
มันไม่มีน้ำหยดลงน้ำเลย
โดนไหม <laughs> ปลานิลมันตะแคงข้างกินใบไม้อยู่ไม่โดนหรือเปล่า เฮ้ยโดน โดนดิ นี่ไงตะมันตะแคงข้างกินโอ้ล่วงไปแล้วโอ้ยหลุดไปแล้วนี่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 หลุดอยู่บนฝั่งนี่ หาเอ้ย มันตะแคงข้างไงปลานิลไซส์สี่นิ้วอยู่ one two three go โอ้โห โอ้โห
โดนโดน
ไม่โดนมั้ง ไม่ใช่สวายเป็นชะโดเห็นแต่หัวขึ้นมานึกว่าสวาย โอ้โหดำลงไปก่อน ชะโด เห็นแต่หัวโผล่มานึกว่าสวาย ฟุบเลยน่าจะชะโดแหละ ไม่โดนลงไปก่อน โดนไหม เอาไม่เห็นหงายท้องเลยเมื่อกี้นี่ โอ้โห สงสัยไอ้กายด้วยนะตัวนั้นนะนั่นไอ้กายจริงๆด้วย นี่ไอ้กาย ขึ้นช้าด้วย ไปผูกตรงทุ่นนั้นน่ะได้ยิงเลย น้อง มาอีกแล้วลม โอ้ร่างกายไม่เต็มร้อยว่ะวันนี้ นอนไม่อิ่ม โดน ขึ้นจิบแล้วลงไปโดนเฉย ปนิน เฮ้ย อะไรวะ ลูกขาดเนื้ออีกแล้ว ปนินเนี่ย จิบแล้วก็ลงไปแล้วยิงตัดน้ำไปสายวิ่ง สองตัวแล้วขาดเนื้อปนินว้าวา พอจ้องไม่ขึ้นถ้าปิดกล้องหันหน้าหนีขึ้นปั๊บ อะไรของมันวะเนี่ย หาส่องปลาล่องดีกว่าวะ
หัวใจ เพื่อนไก่
เวลาเราเตรียมพร้อมมันไม่มาหรอกปลานินโอ้ยนี่ไง โดนไหม
โดน
โดนไหม ทันเพราะว่านะจิบจนเสร็จแล้ว ตัดน้ำเกือบแล้ว
ดูแน่ป๊าป๊า
น่าจะช่อนไม่ใช่ปลานิลหรอกเพราะมันจิบน้ำ ตอนนี้ย้ายหมายนะครับมามาดูหมายปลาตองกายที่ยิงผิดไปคลิปก่อนนะครับผมพาน้องๆมาด้วยนะครับปีเตอร์คัลเลอร์ครับผม นี่ฮะ หมายตรงนี้ฮะเมื่อกี้เห็นขึ้นไปแล้วนะฮะขึ้นตัวนี้ไปสองสามตัวแล้วฮะสามตัวแล้วตอนนี้กำลังจะจับเวลานะฮะจับเวลาว่าครั้งแรกที่มันขึ้นกับครั้งที่สองนี้ห่างกันเท่าไหร่ฮะแล้วครั้งที่สามเราค่อยยิงฮะ ดูมุมปลาด้วยครับว่าหันไปด้านไหนครับ คลิปก่อนนี้ ไม่ได้ไม่ได้จับเวลานะครับผม เมื่อวานนี้ตอนที่มายิงทำคลิปครั้งก่อนนั้น ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาไม่มีเวลาให้ดูก็ขึ้นก็ยิงเลยฮะ ก็เลยพลาดไปแบบน่าเสียดายแต่วันนี้ลองใจเย็นๆนะฮะลองจับเวลาดูเหลี่ยมปลาดิฮะว่ามันหันข้างด้านไหนนะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย อ่ะเดี๋ยวรอปลาก่อนครับ นั่นไงไม่มีใครตาม ทำไมไม่มีใครตามโอ้ยหันข้าง ทำไมไม่ยิง สามดอกแล้วทำไมไปดอกเดียว โอ้แต่เร็วจัดไอ้ตัวนี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวนึง ตัวใหญ่แหละ ไอตัวที่มันที่ยิงไปเมื่อกี้แหละมันแอบขึ้น เดี๋ยวอีกตัวนึงข้างนอก โอ้ โหเฮ้ยเฮ้ย มีใคร โอ้ โหเฮ้ยเฮ้ย มีใครโดนไหม โหน่าโดนนี่ปลากระอักเลยเนาะ นู่เฮ้ยเฮ้ยปีเตอร์โดนปีเตอร์โดน โอ้เกาะกัน
ทำอย่างนั้นแหละ
ตกใจเว้ย ดึงสวนกันเฮ้ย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 
อะไรวะเนี่ย
โอ้สามดอก
ต่อหน้าต่อตา อยู่นี่เลยครับ
โอ้โห ไม่น่าเลย เฉียดจัดเลยเนาะปลากระอักเลย
ของใครเนี่ย
แล้วซ้ายขวาด้วยนะ น่าโดนเว้ย ตัว เอ้ยขึ้นต่อหน้าต่อตานึกว่าจะขึ้นตรงนู้น ปึ๊บ โดนไหม ไอช่อนเล็ก หันหลังให้ด้วย ไม่โดนหรือเปล่า ไม่โดนวะ น่าโดนจริงเลย มุมหันหลังให้ด้วย เออสัตว์ปานี้แล้วนะฮะ ซ้ำไหม ต้องซ้ำไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปดูให้ มันเขาซัดดีจังเลยวะ ของเราไม่เห็นมีตัวอะไรผ่านเลยมีแต่มด ลบกับมดอยู่เนี่ย ลงไปดูปลาให้น้องครับโอ้ยอันตรายนะครับเดี๋ยวขึ้นเซฟไว้ก่อน ยำเอาปลายปืนทิ่มลง ไข่แตกแล้ว โอ้ย ได้ไหม
เข้าฝั่งแล้ว
ต้องซ้ำไหมเต็มไหม
เต็มอยู่ครับเต็มอยู่
โอเค เดี๋ยวขึ้นให้ เดี๋ยวปลาขึ้นให้น้องกันนะครับมีแตนเปล่าวะแถวนี้
ผมปล่อยให้งั้นนะ
โอ้ใสใสใหญ่จริงไอตัวแรกก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอ
ใช่ตัวเดียวกันครับ
เหรอ
เพราะว่ามันเข้ามาข้างใต้เนี่ย หรืออาจจะคนละตัวก็ไม่รู้
นี่ โอ้ โดนเต็มหมดสิทธิ์เถียงอ่ะ
โหเฝ้าตั้งนานเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าใต้ใบบัวเนี่ย
อืม
มุมยิงก็มุมตรงๆตัวไม่โดน
อันนี้ไม่เห็นตัวอะไรเลย ยิงปลาช่อนเล็กไปสองทีไม่โดน
เดี๋ยวปลดลูกดอกไว้ฝั่งก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะลงแล้ว
ลงอ่ะ ฮะ ชิ
อ่าไข่แตกแล้ว
ไข่แตกแล้วหลังจากทั้งวันฮะ ไม่มีแต้มกันเลย เนี่ย โลกว่าอยู่เนาะ
ครับ
ไซส์สวยครับปลานิลที่แต่ขึ้นห่างตัว โอเคไข่แตกแล้ววันนี้ฝีมือคัลเลอร์ โอ้ มากอไม้กอไผ่ฮะ อู้คอกชะโด คอกชะโด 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 ชะโดหรือปลาช่อนเฮ้ยปลาช่อน เห็นไหมครับสวยงามไหม นู่นไง ปลาช่อนครับ คอกปลาช่อนนะครับ คอกสวยงาม เดี๋ยวมีปลาที่มันไม่ใช่ คอกของมันอยู่นะฮะมันจะอยู่ข้างนอก จะเป็นพวกชะโด คอกปลาช่อน ช่อนจิบอยู่นะ ปลาอะไรคัลเลอร์
ยังไม่เห็นตัวนะครับ
ปลาอะไร
ยังไม่เห็นตัวครับ
มัน มันมีไอ้ช่อนลูกคอกไปทางนั้นสองตัวนะพี่ไม่ยิง
ใช่ใช่ เข้าป่าไปแล้วน่าจะชะโดมันไล่หรือเปล่า
เหรอ เมื่อกี้ไอ้ ช่อนลูกคอกอะตัวมันเริ่มเลยไซส์โลกว่าสองตัวเลย
เห็นแล้วมันอยู่ใต้ผมนี่แหละมันเข้าป่าแล้ว
อ๋อ พี่ไม่ได้ยิงมัน
ไอ้ไม่แน่ใจว่าชะโดไล่หรือ แม่มันออกมาไล่ป่า
สงสัย เอา
เรียบร้อย
บาดเชือกเหรอ
ใช่
โหข่มเนี่ย จะโดหรือเปล่าหัวแข็งแข็ง
แม่เข้า
ยิงโดนหัว บาดไอ้ กระโดงหลังเอ้กระโดนหัวขาดไปแล้ว คมนะฮะถ้ายิงโดนหัวตัวโดยเฉพาะชะโด เสียดายเสียดาย เอาไหมครับ อ่ะตรงนั้นคือสับบ่อยใช่ไหม ปลาอะไร
น่าจะชอบ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่สับสองตัวนั้นไปแล้ววะ
ตัวเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้ว่าโดนไหนทำไมมันขาด
ตัวเดิมเหรอ
ตัวเมื่อกี้น่าจะชะโดครับ
เหรอ
โดนี่แหละ แต่งงว่า จะโดนตรงไหนขาดหน้าเข้า
บาดเชือกขาดเลยเหรอ
ใช่บาดขาดไปเลย
โดนกระดานหัวแล้วแข็งๆ ก็เริ่มมาแล้วครับวันนี้ หลังจากเฝ้ามา น่าจะชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ไม่ได้เหนียวแล้วมีแต่น้องเหนียวได้กดไปสองทีมั้งอะ ปลาไม่เข้าเลยนะครับวันนี้เห็นปลาช่อนลูกคอกแค่คู่นึงนะฮะแต่ก็ไม่ยิงนะฮะเก็บไว้ให้เขา เลี้ยงลูกก่อนนะฮะค่อยเจอกันตอนโต ก็เดี๋ยวไป ปิดกล้องข้างล่างนะครับผมขออนุญาตเก็บของกันนะจะค่ำนะฮะนี่พระอาทิตย์ ก็จะ เดี๋ยวมืดมากเราจะลงจากกอไผ่ยากครับโอเคเดี๋ยวเก็บของกันนะ เอา เอารถยางก็ไม่เจอตัวอะไรเลย
ปลาข้างสุดเลยอะ
ก็สรุปผลงานทั้งวันไม่ไข่ไม่แตกฮะมีแต่น้องได้นี่อันนี้เพิ่งไปเก็บบนกอไผ่ที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ปลาช่อนนะไซโลเลยนะฮะนี่ ตัวบักเอฟเลยกับปลานินใช่ไหมตัวหนึ่ง
ยิงเข้าตาเลยเหรอ
บนรถ
ฮู้ฮู้แบบโหด
มันหันหน้าเข้ามาพอดี
ปลาหินเนาะ
มันหันหน้ามาเลย
ปลานิน
ไอ้น้ำมองไม่เห็นอะ
นี่รถรุ่นเก่าเนี่ยสองข้าง
โอ
รถผู้เฒ่า
้ no
กับปลานินน่าจะไซโลกว่านะครับ
โอ้จ้ะ
นี่ผลงานน้อง ปลาเขาเรา
ปลาปลาเขาละเท
ปลาเขาเราที่ตามเคยครับช่วงนี้ยิงผิดนะ <laughs> ไม่หมานไม่หมานครับช่วงนี้ นี้น่าจะเกือบสองโลอยู่เนาะอันนี้โลไซโลเลยปลาช่อน
อ๋อมีมีตาช่างไง
ไม่ทางหรอกอายตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวเอาปลาอีกตัวหนึ่งให้น้องของเราปลาตั้งแต่ อี พี ก่อน อันนี้ปลา ปลาช่อนนะ เรียก เขาเรียกลูกปลาช่อนตั้งแต่อีพีก่อนเดี๋ยวเอาให้น้องไปเลยดีกว่า
ลูกประชด เพราะเรายังไม่ได้ทำกับข้าว
เราไม่ได้ทำกับข้าว โอ้โหคนละเรื่องเลย
เออของเขาตัวใหญ่มาก
ช่วงนี้ช่วงนี้ดวงตกครับ หากินไม่ค่อยหมานครับ ทั้งวันทั้งวันเลยยิงปลากายก็ยิงผิดโอเคครับก็น่าจะจบทริปวันหยุดประมาณแค่นี้นะครับผม ก็เหนื่อยเหนื่อยกันแล้วครับไปไปทั้งวันไปหลายที่เลยครับปลาหายากนะครับช่วงนี้หาตัวยากมากครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่างก็จะทำคลิปให้ชมอีกนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อุ้ยขัดมือ เฮ้ยขี้มูก ปลาอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ดู
ปลาช่อน ไป
ดูไม่มีลาย
เออ แบบไม่ไข่แตกก็วันนี้
เกือบไม่ได้ตัว แต่ละตัว